โอเคครับทุกคนก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้เนี่ย ผมก็จะใช้คาเวนดิสนะครับเฮ้ยคาเวนเดอร์นะครับ กับหมัดก็อตแล้วก็ผลมืดคาบูชะนะครับ ล่าค่าหัวนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมไปดูก่อนเลยนะครับว่าคาเวนเนี่ยผมตีบวกหรือยัง ผมจะใช้คาเวนเดอร์ตีบวกนะครับล่าค่าหัว กับหมัดก็อต เดี๋ยวขอผมดูก่อนนะครับว่าผมตีบวกยังผมลืม ก็นะครับ ถึงแล้วนะครับ ผมก็ ทำการตีบวกไปแล้วนะครับ damage เพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็ combo ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นหมัดซุป ต่อยแล้วก็คอนนะครับ แล้วก็ทำการ 1-2 ดาบนะครับ หรือ 2-1 ของแต่งก็เป็น หมวกเหมือนเดิมนะครับ ก็ stack เป็นสายดาบนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปชมได้เลยครับ ก่อนไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดแล้วก็ไปชมได้เลย โอเคครับ เปิดคลิปมาเนี่ยผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะครับ ก็เห็นคนกำลังสู้กันอยู่ เข้าไปแจมเลยนะครับ มีเขาเผาปลานะครับคนนี้ เขาเล่นผลเวนอมด้วยดิ ปึ๊บเดี๋ยวโหโดนนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ คาเวนนี้ผมรู้สึกว่ามันลื่นไหลมากเลยนะครับ มันแรง แล้วก็แบบ skill มันพุ่งๆอ่ะ มันลื่นไหลอ่ะ ผมชอบอ่ะ นะครับ ก็ผลพิษเขาก็ออกมาอีกนะครับ เรียบร้อย อุ้ย ขอโทษนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ โคตรแรงครับ แบบ skill แรงมากนะครับ โอ้เขาเปิดเผาเงือกพอดีเลย เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เหมือนซุยๆเลย แต่ว่ามันจะพุ่งไปนะครับ skill ที่2เนี่ย พุ่งไปข้างหน้า นี่ครับ ก็แลกๆกันไปนะครับ ผลพิษเขาก็ แล้วก็สแปมผมไม่ถึงนะครับ เล่นระยะกับผลพิษนะครับ นี่ครับ เปิดนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้เท่าไหร่ เขาใช้แล้วอย่างนี้ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตุ้ม ตุ้มไม่โดนนะครับ ถ้าโดนเขาน่าจะตายนะครับเมื่อกี้นี้ ขอสลับช่องนิดนึง เขาเล่นระยะผมนะครับ เขาแปลงร่างแล้ว น่ากลัวมากครับ อ๋อ เขาหดร่าง เขาเล่นต่อเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห โดนได้ไงเฮ้ยผม5 ล้านแล้วนะครับทุกคน ใช้คาเวนขึ้น5 ล้านได้คาเวนเดอร์ เย้ มาที่ผม5 ล้านแล้วนะครับ ฉายาเปลี่ยนเป็น อะไรไม่รู้ออกมาไม่ออก เขาจะต่อผมนะครับตัวหนึ่ง โอ้คาเวนเนี่ยมันพุ่งอย่างนี้ยังเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ อุ้ยโหโอ้โห ตกใจโอ้โหทุกคนครับเห็นไหมครับ 3,000 กว่านะครับ skill หนึ่ง skill เดียวนะครับ 3,200 นะครับโคตรแรง นี่ buff แค่5 ล้านนะครับ ผมก็ทำการล่อเขามาก่อนนะครับเพราะว่า ผมโดนเขา combo ไงผมก็ต้องเล่นเชิงๆหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ combo แค่นี้ 6,100 มันโคตรแรงเลยนะดาบนี้ เฉียวหน้าผมไปเลย จับปุ๊บไม่โดนนะครับ เฮ้ยผมได้ต่อยเขานะครับ ผมช้าไปหน่อยนะครับเมื่อกี้น่าจะตายถ้าผมเร็วๆกว่านี้ นะครับ เขาแปลงร่างอีกแล้วนะครับ ขยันแปลงร่างจริงๆ แต่เขาก็ตายไหมเรียบร้อยครับตาย ตายเลยนะครับโคตรแรงนะครับ ค่าหัวผมก็5 ล้านเป็นที่เรียบร้อย เย่5 ล้านแล้วครับทุกคน นะครับดูนะครับ5 ล้านแล้วครับนี่ แอคหน่อยละกัน ไปครับทุกคนอย่าเซิร์ฟมาเถอะครับคนน่าจะหมดแล้วครับ ก็ฝึก combo นะครับผมใช้เป็น combo นี้เลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับย้ายเซิร์ฟมาเถอะ คนน่าจะหมดแล้วไปครับย้ายเซิร์ฟกันครับ โอเคครับก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ลงกันเลย นี่ลงมาเรียวแล้ว โอ้โห คนหายไปเลยหมดเนี่ยไม่มีคนเลยครับ โอเคย้ายต่อแล้วกันครับไม่มีคนแบบนี้ ย้ายต่อดีกว่า โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการหาเซิร์ฟที่มีคนแล้วนะครับ นี่ครับเซิร์ฟนี้นะครับ มีคนจริงหรือเปล่า โอ้โหก็ ย้ายต่อนะครับ โอเคตัดมาที่มีคนเลยแล้วกัน มันกินเวลาเกินไป นี่นะครับก็ สู้เขามาสักพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะครับ เขาเป็นสายปืนนะครับ ก็ค่อนข้างเจ็บ เขาเล่นมันช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยืนดักนะครับนี่ครับอ่านเกมขาดจัดนะครับเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เนี่ยมีผู้ชมนะ 90% นะครับยังไม่กดติดตามนะครับก็กดให้หน่อยนะครับกดแล้วก็ไปชมต่อได้เลยเล่นแบบชาร์จคิวนะครับผมก็ เล่นต่อจากระยะไกลนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห skill ไม่โดนเลยนะครับ นี่ครับก็ เขาก็ได้ทำการชาร์จ skill แล้วนะครับ นี่ครับ อุ้ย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  นี่แหละครับข้อดีของผลประตูนะครับ โอเคครับตรงนี้เนี่ย นะครับ ก็มีการนัวกันเกิดขึ้นนะครับ และผมก็เข้าไปนัวเขาด้วยนะครับ นี่ผมก็ทำการ ไล่จับผลเงานะครับ จับได้แล้วเนี่ย ก็ตอกไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ก็เล่นเหมือนซุยๆเลยนะครับ ค่อนข้างง่าย โอ้เขาจะแก้แค้นผมแล้วนะครับ คนนี้เนี่ยเขาใช้เป็นผลพิษนะครับ ถ้าที่ผมดูมา แล้วก็เผาเงือกด้วย โอ้มีคนมาแจมแล้วนะครับ เนี่ยมันโคตรนัวนะตรงนี้ เขานัวกันสองคนไม่พอนะครับ ต้องมีคนใหม่คนหนึ่ง เฮ้ยจังหวะนี้น่าได้มากอะ ขอรับได้ไหมฟึบอ้าวไม่ตายอีก อ้าว จบกัน ผมก็จะตามไปฆ่า ผลเงาอีกทีนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ฆ่าหัวเขานะครับ เมื่อกี้นี้ให้เขากองไว้2ตัว น่าเสียดายมากนะครับ เราจับได้แล้วครับ ก็ ทำการ combo สั้นๆไป1 combo นะครับ แล้วก็ปิง แล้วก็เขาก็รอดนะครับ เฮ้ยเขาจะตายแล้ว เอ้า อ้าว แล้วผมโดนลัดแบบงงๆแบบตึงๆ ผมสวนนะครับ สวนปุ๊บ จับสวนปุ๊บ อ้าว โอ้โห เสีย16,000ตายแล้ว ก็โคตรแค้นนะครับ ก็ทำการเบิร์ด PP เดินเข้าใส่เขาเลยนะครับ แค้นมาก ก็เห็นผลพิษ ก็เปิดเขาก่อนเลยนะครับ ว่าเขาจะได้เป็นผลเผาปลานะครับ โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ย เงาก็น่ากลัวนะครับ ระเบิดน่ากลัวมากนะครับ ถ้าเปิดฮาคิไม่ทันก็ อาจจะตายได้นะครับ จับแล้วยังไงต่อยิงคาบูชาปุ๊บ skill ไม่มาครับ ก็พลาดไปเลยนะครับ แลกกันครับตอนนี้ เน้นก็การสวนนะครับ เอาอ้าว ชิบหายแล้ว ผมโดนยามาเขาเด้งมา ผมตก5 ล้านเลยมั้งนี่ อ๋อเนี่ยตก5 ล้านนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแก้แค้นเขาให้ได้นะครับ นี่ครับ แก้แค้น แก้แค้น บึ้ม บึ้ม เรียบร้อยครับ โคตรแรง โอ้โห คนเยอะมากนะตรงนี้ อ้าว หายไปไหนแล้ว นี่นะครับผมเฮ้ยผมเห็นแวบๆนะครับมันมีตัวนึง warp ได้นะครับน่าจะเป็นโปรนั่นไงทุกคนเห็นปะนะ warp ไล่ตีคนอื่นอยู่นะ ไอตัวนี้นี่แหละ ผมไปฆ่าผลพิษดีกว่านะครับ ใช่ไหมเนี่ย ก็ตามไปเลยนะครับ นี่ครับใช่จริงเลยครับเอา แล้ว combo โอ้แต่ combo เดียวเขาไม่ตายนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นอุ้ยเอ้าโดนลุมครับทุกคน หนีเลยจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย หนีดีไหมสวนดีกว่าครับเขาเลือดน้อยๆอย่างนี้ ต้องสวนอ้าวเฮ้ย skill ไม่ออก เสียโอกาสมากเลยนะครับเมื่อกี้เขาไม่มีเผาแล้วก็เลือดน้อยด้วย เสียโอกาสจริงๆ ลูกผู้ชายครับไม่มีคำว่าถอยมีแต่คำว่าต้องสู้ครับสู้ครับ สู้เพื่อค่าหัวนะครับอุ้ย ทำไมจับไม่โดน โอ้โหเลือดผมหายไปโห ถ้าผมไม่เปิดถอดสบอลเนี่ยผมน่าจะตายนะครับโอมิอ๋อ หายไปเพราะโดนไอ้นี่นี่เอง ตัวการใหญ่ ไปแล้วจ้าลูกผู้ชายไปก่อนนะจ้า โอ้โปรแบบนี้ใครจะสู้ก็สู้ครับผมหนี เฮ้ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นโปรฟรีนะครับ โปรฟรีเลยแหละเพราะมันไม่ต่อยผมอะ แบบมันแค่บินตามผมเฉยๆอะ ผมลองสวนมันดีกว่าครับ ลองสวนดูซิเฮ้ยเอาก็สวนได้นะครับรู้สึกว่าเขาจะให้โปรฟรีนะครับ โปรฟรีมาล่าค่าหัวนะครับ ก็โปรก็บินตามผมมาแล้วนะครับผมก็ น่ากลัวหนีดีกว่าครับ ไปแล้วจ้า ลาก่อนครับลูกผู้ชายวิ่งหนี ลูกผู้ชายตัวจริงสวนแม่งเลยแล้วกัน โห เปลี่ยนใจครับเยอะขนาดนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปก่อน ลาไปก่อนแล้วจ้าโหมันต่อยผมโดนแล้วครับ รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะไปอัปเกรดโปรมานะครับ วิ่งแล้ว นี่ครับหนีโคตรไวนะครับดาบนี้เนี่ย skill หนีดีมากนะครับ หนีได้โคตรไกล อุ้ย สวนโปรเลยแล้วกันโปรหาย โปรหายแล้ว โอ้อยู่ข้างล่างนะครับ มันปิดโปรนะครับเพราะมันต่อยผมไม่โดน เฮ้ยนี่ไม่ใช่โปรนี่หว่า แล้วโปรไปไหน ผมดูทรงเนี่ยผลพิษน่าจะแค้นผมจัดเลยนะครับ มันจะแค้นมากเรียบร้อยครับโดนผมจับ ลาก่อนโอ้ย โอ้ยผมลืมมันเผาปลาแม่ ไม่เป็นไรครับเผาปลาเขากด skill ไปแล้วนะครับแล้วก็จะทำการฆ่าเขาตอนที่เขายังไม่มี skill นะครับ ตอนนี้แหละครับ เขาเล่นเชิงนะ นี่ครับโดนผมจับ ปึ๊บผมก็ combo บนฟ้านะครับ ตายไหมล่ะตายให้หน่อยเถอะ เรียบร้อยครับ ก็ ที่ผมไม่ใส่ skill ระเบิดตุ้ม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  ตอนที่ผมฆ่าได้เนี่ยก็เพราะว่า มีคนบอกผมว่ามันเสียงดังมากนะครับ โอ้ขอร้องแล้วนะครับผมก็ ไม่ตอบแล้วกันนะ เขาก็จะข้องใจกับผมอีกแล้ว จับแล้วครับเขาเปิดเผาเอ้ย เอ้า มีคนเข้ามาแจมด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า ครับหนีโคตรไว ผลกับดาบแล้วก็หมัดนี่สำหรับสายนี้โดยเฉพาะ ตรงนี้ผลยางนะครับผลยางเขาเข้ามายุ่งทำไมไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เราจะฆ่าสองคนเลยนะครับ ว่าเราโหดจัด ผลพิษหนีไปแล้วนะครับ ก็หน้าตาตามไม่ทันบินเร็วเหลือเกิน เล่นผลยางดีกว่าครับ เข้ามาแจมก็เล่นเขาเลยนะครับ มือที่คือ ระเบิดตัวตูมอ้าว นี่ครับ สู้เขาจะปิงปิงนะครับ แต่ผมก็จะฆ่าเขาอยู่ดี นี่ครับ ปึ๊บนี่ผมได้นะครับโคตรเสี่ยง เกือบโดนล้านะครับเมื่อกี้นี้แต่ผมก็ได้ ผลเกิดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปผมจะไปเก็บผลจบคลิปนะครับ ขอสู้กับเขาก่อน เขากดเผาแล้วนะครับ วันนี้ผมต้องคอมโบแล้วนะครับ ไม่งั้นผมไม่ค่อยมีโอกาสแน่นอน ปึ๊บ skill cooldown ไม่เสร็จโอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอ้โห ดาบนี้มันไม่เจาะฮาคีนะครับก็เขาเปิดฮาคีหลบได้ อย่างที่เห็นเลย ก็ต้องเชิญกับเขานิดหน่อยนะครับเขาเป็นเผ่าปลา เขาโดนปุ๊บผมก็ไม่โดน เห็นไหมครับโคตรแรงนะครับ 3,000 กว่า อ้าว เขากดเผาแล้วนะครับ เผาน่าจะหายแล้วล่ะน่าจะฆ่าได้แล้วล่ะทีเนี้ย เอาเขาจะหนีอีกแล้ว อุ้ย ตามได้ไหมเนี่ยอุ้ย เอาอยู่ครับมีโอกาสครับแล้วก็โดนแล้วก็โดนแล้วก็ตายครับเรียบร้อย ตัวท้ายนะครับ นี่ครับก็รอเขาเลยนะครับตอนเขากำลังตีบอสอยู่ เฮ้ยบอสตันผมนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ก็ไปหาผลกันครับ ผลเกิด300 เมตรนี่ใกล้ๆนะครับน่าจะเป็นเกาะกินโซน ก็ไปกินโซนกันเลยครับ ผมก็ทำการวิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับ เร็วจริงๆนะครับไม่ได้โม้นี่ครับดูครับโคตรเร็ว นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็โห ผลเพชรนะครับนี่นะครับ ก็เก็บเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปมีกำลังใจขึ้น พูดมั่วหมดแล้วครับสลับกันมั่วซอยหมด ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ